คุณนิคมคะหลังจากที่ไปบวชเองเมื่อปีหนึ่งหกจัดไปบวชเป็นเรียกว่าตัวเองจัดพาพวกไปบวช <laughs> พาเพื่อนไปบวชเนี่ยหลังจากนั้นก็บวชต่อเนื่องมาเนี่ยนะคะ จริงๆสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือจะบวชข้างนอกแล้วค่อยไปจำวัด
ใช่
ค่ะนักศึกษาไปอย่างมากก็เดือนสองเดือนช่วงปิดเทอมมั้งคะ
ก็ช่วงภาคฤดูร้อนส่วนใหญ่ก็เป็นประมาณเดือนเดือนเศษๆก็มากที่สุดและถ้าบางบางองค์ซึ่งบวชแล้วรู้สึกปลื้มอกก็ปลื้มใจก็อาจจะอยู่เพิ่มเป็น
ค่ะ ค่ะ
สามสี่ เดือนบางคนก็ เจ็ดแปด เดือนบางคนก็เป็นปีก็แล้วแต่ถ้ายังไม่ไม่ได้ทำงานนะนะก็ก็มีบ้างเหมือนกันที่
ค่ะ ถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยจากที่เห็นมาทั้งตั้งแต่ตัวเองจนถึงเพื่อนจนถึงรุ่นน้อง เจ็ดแปด ปีเฉลี่ยสักปีหนึ่งสักสามสิบได้สามสิบคนได้ไหมคะ
ก็ประมาณโดยประมาณ
มากที่สุดกี่คนคะ
รู้สึกสามสิบห้ารูปนี่น่าจะเยอะแล้วนะ
สามสิบห้ารูปคือมากที่สุดเนี่ยนะคะสาม
อืมประมาณ
เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สองร้อยกว่ารูปเนี่ย มีใครที่มีการเปลี่ยนแปลงสูงสุดในชีวิตจนมาถึงทุกวันนี้ที่เราเห็นเห็นหรือสัมผัสได้บ้างไหม
ตัวอย่างอย่างท่านดุษฎีเมธางกูลคิดว่าท่านคงจะได้ประโยชน์อย่างมากนะมีความเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิต
ท่านบวชในโครงการของคุณนิคมเหรอคะ
รุ่นน้อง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 
เป็นรุ่นน้อง
ซึ่งคิดว่าท่านคงจะได้ประโยชน์อย่างสูงยิ่งจนกระทั่งจบนิติศาสตร์มาแล้วไม่ประกอบอาชีพอย่างอื่นนะนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเป็น
<laughs> เลือกเลือกเป็นนักบวช
บรรพชิต โดยวิธีทางอย่างนี้แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งชื่อท่านสมณะสมรักซึ่งเดิมท่านก็เคยบวชแต่ท่านไปอยู่กับท่านโพธิลักษณ์ในช่วงแรกแล้วก็ไปเป็นพระไต้หวันไปแล้วเมื่อตอนหลังเนี่ย
อ่า ฮะ ค่ะ
นั่นก็มีอยู่สององค์ที่ซึ่งยังอยู่ในเพศของบรรพชิตนะ
ค่ะ
แล้วก็ คนอื่นๆก็ ก็อยู่แล้วก็มีการติดต่อกันอยู่เรื่อยๆในฐานะที่เป็นฆราวาส
อือฮึ ค่ะ
เพราะในช่วงที่บวชนั้นก็ผมก็มีความอิ่มเอมใจอยู่เหมือนกัน ช่วงจะสึกก็ไม่อยากจะสึกเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ลังเลใจลังเลใจอยู่นาน คนอื่นเขาสึกไปหมดแล้วเรายังอยู่
ค่ะ
ในช่วงนั้นก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะอยู่ต่อ ก็เลยได้มีโอกาสไปหารือกับท่านอาจารย์พุทธทาส ท่านก็พูดอยู่ ประโยคหนึ่งว่าคุณออกไปทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดก่อน
อือฮึ
ว่าตอนนั้นยังไม่ได้รับปริญญา
ค่ะ
เรียนอยู่ก็ สอบปีสุดท้ายแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้รับปริญญา
ค่ะ
ท่านก็บอกคุณออกไปทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดก่อน แล้ว เมื่อพร้อมเมื่อไหร่ จะมาบวชอีกเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
ก็ก็เมื่อท่านพูดอย่างนี้ก็เราก็ได้จังหวะ ก็ว่าโอเคก็ลองดูไปใช้ชีวิตอย่าง ฆราวาสอีกสักรอบหนึ่ง
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ทิ้งนะฮะก็หลังจากนั้นก็จัดกิจกรรมทำนู่นทำนี่มาเรื่อยๆแหละ
ค่ะทำไม ครั้งนี้เนี่ยตอนสมัยที่ท่านพุทธทาสท่านยังอยู่เนี่ยนะคะ ท่านเป็นอุปัชฌาย์เองบ่อยไหมคะ
ก็ทุกปีที่มีการบวชแต่บวชไม่มาก บวชอาจจะสองสามองค์สี่องค์ห้าองค์เหล่านี้ไม่ได้
มีอุโบสถไหมคะที่วัดทานน้ำไหล
ที่วัด เอ่อที่ที่สวนโมกบนเขาเขาเรียกเขาพุทธทอง
สวนโมก ค่ะ
เป็นเจดีย์เก่าสมัยศรีวิชัยตั้งประมาณสักพันสองร้อยกว่าปี
ค่ะ
ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านเคยเล่าว่ามันเป็นเจดีย์เจดีย์เก่าซึ่งมีซากพบซากเจดีย์อยู่ที่นั่น
อือฮึ
ก็มีการจัดทำเป็นโบสถ์ธรรมชาติแบบสวนโมก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตเป็นพันธสีมาเพื่อเพื่อใช้เป็นสถานที่ในการทำสังฆกรรมต่างๆแล้วก็ในการบวชก็ท่านอาจารย์ท่านพุทธทาสท่านก็จัดบวชให้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เฉพาะบางบางคนที่ ไปอยู่คือก่อนก่อนบวชนี่ไม่ใช่ถึงเวลาบวชได้เลยนะ
ก็นัดกันมา
ต้องไปอยู่ที่นั่นเป็นระยะหนึ่งแล้วก็จึงจะบวช
แสดงว่าน้อยคนที่ท่านพุทธทาสเป็นอุปัชฌาย์ให้และบวชที่สวนโมก
ใช่ใช่ ใช่ ก็ หลังจากที่ท่านสิ้นไปแล้วนี่ก็ยี่สิบกว่าปีไม่เคยบวชอีกเลยที่
ไม่เคยบวชอีกเลย
ไม่เคยบวชอีกเลยก็
ครั้งนี้ทำไมหอจดหมายเหตุ จัดคะ
<laughs> ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
ผม ได้มีโอกาสไป พูดให้พวกนักศึกษาธรรมศาสตร์ของกองทุนอาจารย์สัญญา
ค่ะที่ที่อาจารย์เล่าให้ฟัง
ซึ่งเข้าไปเข้าไปอบรมที่สวนโมก
ค่ะ
ก็อยู่ประมาณสักน่าจะประมาณเจ็ดวัน
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็คุยกับพวกนักศึกษาว่ามันมีความเป็นมายังไงเกี่ยวกับนักศึกษาธรรมศาสตร์ว่าเคยมาบวชแล้วเคยจัดพิมพ์หนังสือธรรมศาสตราที่ท่านอาจารย์ท่าน
ค่ะ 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 เทศ
ท่านเทศอยู่แล้ว และหลังจากนั้นก็คุยกับท่านอาจารย์โพซึ่งเป็น
เจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสอยู่ที่สวนโมกตอนนี้นะ ท่านก็เคยคิดว่าเออก็น่าจะลองดูตอนแรกก็คิดว่าจะจัดเฉพาะพวกนักศึกษาภาคฤดูร้อน
ค่ะ
แต่บังเอิญมันมีน้ำท่วมก็จัดไม่ทัน
ค่ะ
ก็เลยมาจัดช่วงเข้าพรรษาเนี่ยแต่พวกนักศึกษาก็ก็ไม่ได้เข้ามา
ค่ะ
บวชในช่วงนี้นะ
ไม่ทันแล้ว
ก็บวชพวกที่อาจจะเป็นข้าราชการหรือบุคคลทั่วไป
ค่ะ
ซึ่งจัดบวชว่าสี่เดือนหกเดือน นะสี่เดือนหรือหกเดือนในพรรษา
ในพรรษา
นะในพรรษา
ค่ะ
โดยเฉพาะพวกที่ตั้งใจจะบวชหกเดือนนี่ ให้มีกำหนดว่าจะต้องไปอยู่ในฐานะคฤหัสถ์ ที่สวนโมกเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งเดือน
ค่ะ
แล้วจึงจะบวชให้
ค่ะ
ส่วนพวกที่สี่เดือนก็ให้ไปอยู่อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสิบห้าวัน
ค่ะ
แล้วจึงจะบวชให้
บวชพร้อมกัน
บวชพร้อมกันในวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
วันที่ ค่ะ
ปีนี้
ค่ะคุณกรพล เห็นโฉมหน้าท่านที่สมัครใจจะบวชแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เห็นแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่า ทุกคนที่มาสมัครครับเขามีความตั้งใจนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีมีข้อมูลของที่สวนโมกข์อยู่ด้วยจำนวนหนึ่งแล้วก็
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกหลานที่พ่อแม่พาไปคลุกคลีอยู่กับสวนโมกข์อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ที่ที่เจอบางคนยังไม่เคยไปสวนโมกข์ก็ก็มีนะครับ
ไม่เคยไปเลย
ใช่ครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เขาศึกษางานของท่านพุทธทาสมามาบ้างแล้ว
ค่ะ
ครับแล้วก็มีความตั้งใจที่ที่จะเข้าไปบวชในช่วงเข้าพรรษาครับ
อื เป็นคนทำงานนะสิคะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นคนทำงานแล้ว
สี่เดือนหกเดือนนี่จะไม่มีปัญหาการทำงานกันเหรอคะเท่าที่ได้คุยกัน
ก็คือตอนก่อนบวชนะครับเขาจะต้องไปเคลียร์ภาระเรื่องเรื่องงานเรื่องหน้าที่ของเขาให้หมดก่อนก็บางคนก็ยอมลาออก
ยอมลาออกจากงานเลยเท่าที่ได้สัมภาษณ์พี่คุยกันนี้นะคะ
ใช่ครับบาง ฮะใช่ใช่ครับก็บางบางบางคนบางที่ก็คืออย่างถ้าถ้าทำงานข้าราชการเนี่ยเขาก็จะลาได้ใช่ครับ
ลาได้ ลาได้ก็ไม่ถึงสี่เดือนมั้งคะ
ก็เดี๋ยวนี้ประมาณโดยประมาณ
ได้ประมาณนั้นครับ
โดยประมาณได้ลานู่นนี่เพิ่มเข้ามา
ประมาณได้ เออใช่ประมาณ
ใช่ครับ
นะคะ
ก็สี่เดือน
เพราะอย่างรุ่นผมที่ไปบวชเนี่ยก็เป็นเป็นเขาเรียกเอ่อพระที่ที่เป็นข้าราชการไปบวชนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ที่ลาไป
หมายถึงที่บวชพร้อมคุณกรุณพล
ครับใช่ครับ
ข้าราชการลาไปบวช
ครับ
ค่ะ
แต่ที่ที่สังเกตได้จากคนที่มาสมัครบวชเนี่ยนะก็น่าดีใจที่ว่าส่วนใหญ่จบปริญญาตรีกันทั้งหมดไม่มีระดับชาวบ้านเลย
ค่ะ
เป็นสถาปนิกบ้างเป็นสัตวแพทย์บ้าง แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับด้านต่างประเทศมาบ้างเนี่ยที่ที่สมัครบวชเนี่ยนะแล้วก็ศึกษางานของท่านอาจารย์พุทธทาส
มีความรู้
ก็มีความรู้อยู่ แล้วก็มาสมัครบวชแล้วก็ตั้งใจว่าจะบวชจริงๆ อย่างน้อยระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนเนี่ยให้มาอยู่ในกฎในเกณฑ์มาฝึกฝนปฏิบัติจริงๆเขาก็พร้อมเขาก็พร้อมที่จะบวช
อายุมากที่สุดเท่าไหร่คะที่มาสมัครครั้งนี้
อายุมากที่สุดสี่สิบเจ็ด
น้อยที่สุดคือ
น้อยที่สุดก็ยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่
เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบมั้งคะ
ประมาณประมาณ
เป็นคนที่ศึกษาเป็นคนที่รู้แล้วถึงได้มา
บางคนก็จบวิศวะแต่ยังไม่ไม่ไม่ได้ทำงานจบมาเนี่ยแล้วก็
ค่ะ กำลังอยู่ระหว่างแสวงหา
เออเวลา
เพิ่งจบใหม่
อ๋อเพิ่ง
จบใหม่
ๆอะไรประมาณนี้ใช่ครับ
จบใหม่ๆก็มี
ๆเออ
โอ้น่าอนุโมทนามากน่าอนุโมทนามากค่ะ
ก็ใช้ใช้เวลา
เวลาที่เราจัดโครงการแบบนี้ตอนแรกคือก็ต้องการให้คนเข้ามาสืบต่อพุทธศาสนานะคะแต่ความที่ไม่เคยจัดบวชที่สวนโมกมาก่อนตั้งแต่สิ้นท่านท่านพุทธทาสยี่สิบปีน่าจะมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นมั้งคะ กิจกรรมนี้
ก็ณส่วนหนึ่งงานที่ท่านอาจารย์ ได้ดำเนินการมาโดยตลอดเนี่ยนะ ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งผู้คน ซึ่งไม่เฉพาะในเมืองไทยณขณะนี้ชาวต่างชาติที่เข้ามาอบรมที่สวนโมก
ค่ะ
ต่อเดือนต่อเดือนเนี่ยประมาณเกือบร้อยคนต่อเดือน
ค่ะ
จากทางยุโรปจากอเมริกาจากที่ต่างๆเนี่ยนะ
ทั้งเป็นหน้าใหม่หรือว่าเป็นคนที่เคยมาแล้วย้อนกลับมา
ทั้ง ทั้งหน้าใหม่หน้าเก่า
ค่ะ
บางคนมา สามสี่ ครั้งบางคนมา เจ็ดแปด ครั้งบางคนก็อาสาสมัครเป็นอาจารย์สอนที่นั่นเลยเป็นพวกพวกที่บางคนก็
ค่ะ ทำงานที่นั่น ค่ะ
อยู่อย่างนั้นเลย ช่วยเหลือฝรั่งบางคนที่เข้ามาฝึกฝนปฏิบัติเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่เชื่อว่าเอ๊ะทำไมเขาทำได้
ค่ะ
เขามีกฎเกณฑ์ไปล้างส้วม <laughs> ไปทำความสะอาดพื้นไปใช้ชีวิต
ค่ะ
อย่างทั่วๆไปเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเราคิดว่าเอ๊ะฝรั่งไม่น่าจะทำได้แต่เขาก็ทำ
ค่ะ
ทำและฝึกฝนก็เชื่อว่า จากการที่เขาได้มาสัมผัสเรื่องของสวนโมกข์ได้ทำฝึกสมาธิทำวิปัสสนาต่างๆเขาน่าจะได้ประโยชน์
อือฮึ
เมื่อได้ประโยชน์ก็บอกต่อบอกต่อไปเรื่อยๆบอกต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันนี้ที่สวนโมกข์นี้ไม่ต้องโฆษณาเรื่องเกี่ยวกับการการเข้าคอร์สของตรงนี้
กิจกรรมอะไรทุกอย่าง
เขามาสมัครทุกๆเดือนเนี่ยประมาณอย่างต่ำที่สุดประมาณเจ็ดสิบคนเนี่ย
ล้นไหมคะ
ล้น
ล้น
บางเดือนก็ร้อยกว่า
ของที่สวนโมกข์ครับก็จะจัดเป็นประจำอยู่แล้ววันที่หนึ่งถึงวันที่สิบก็คือจะเป็นคอร์สของชาวต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นคอร์สคนไทย
ค่ะ
ครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยคอร์สชาวต่างชาติเนี่ยจะเต็มครับแล้วก็คนไทยเนี่ยก็ก็ช่วงหลังๆมาเนี่ยครับก็เริ่มมีคนเข้าไปเยอะเยอะกว่าเดิมมากขึ้นใช่ครับ
มากขึ้น กี่คนคะเต็มที่
แต่ แต่ปกติเนี่ยคือจะไม่เคยต่ำกว่าแปดสิบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในช่วงช่วงที่เยอะสุดก็น่าจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาที่เป็นในช่วงในช่วงวันเกิดของท่านพุทธทาสพอดีในช่วงเดือนนั้นก็จะมีคนเข้าไปปฏิบัติเยอะมาก
ค่ะ ลูกปิดเทอม อ๋อท่านพุทธทาส นึกว่าเป็นช่วงที่พ้นภาระจากครอบครัว <laughs> ก็เลยไปกันด้วย
แต่ที่ที่สังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวมากขึ้น
ค่ะ
พวกฝรั่งที่เข้ามาเนี่ยเป็นวัยที่
วัยทำงาน
ยี่สิบกว่าสามสิบกว่าเนี่ยมาก
อาจจะเป็นเพราะการเผยแผ่มั้งคะ
อืม
ได้อ่านหนังสือ ได้ดูในเว็บไซต์ ซึ่งมันเป็น
ใช่ใช่
เป็นงานที่คนรุ่นใหม่จะเข้าถึงได้ง่ายกว่า
แล้วเขาก็มาศึกษาอย่างจริงจังแล้วก็ดูอาการของเขาเขาสงบแล้วก็เวลาเขาเอ่อมาพูดถึงความรู้สึกภายในใจของเขาเนี่ยเขาบอกเขาได้รับประโยชน์มากจากการที่ได้มาฝึกฝนปฏิบัติที่สวนโมกข์เนี่ยแล้วต่อจากนั้นเขาก็บอกต่อกันไปบอกต่อกันไป
ค่ะ อือฮึ ค่ะ เขาก็มา นี่ขนาดแค่ฝึกเฉยๆ
เรื่อยๆ
บวช คุณกรุณพลบวชทั้งหมดกี่เดือนคะ สาม
ประมาณสี่เดือน
สี่เดือน สี่เดือนกับการบวชเนี่ย ได้อะไรบ้างคะ?